เอามาเปิดให้แล้ว
ห้าศูนย์ห้า เอ ครับ
โกดห้าศูนย์ห้าครับผมโกดห้าศูนย์ห้า มาดูมาดูมาดู
กรันครับ
มาเบิงมาเบิง
กางเกงเหรอเนี่ย
กางเกง ยังอยู่ไหมพี่เอ่อ ชื่อพี่อะไรนะถามหาโค้ดห้าศูนย์ห้าเมื่อเช้า ถามหาโค้ดห้าศูนย์ห้าเมื่อเช้าวันนี้น้องมาเปิดให้แล้ว น้องรีบมาเปิดให้แล้วแล้วก็ของพี่เอ่อหมวกไหมพรมด้วยหมวกไหมพรมน้องก็รีบมาเหมือนกันพี่
จริง
หมวกไหมพรมป้ายแพนด้าน้องก็รีบมาเหมือนกันนะ สวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ทุกทุกท่านครับผม สวัสดีช่วง เย็นละกัน พ่อค้าแม่ค้าของเราน่าจะตั้งร้านกันเสร็จแล้วตอนนี้สนใจอะไรกันเลย
เสื้อสบายออเดอร์
<coughs> อย่า
ขายเหรอคะ อ๋อ
น่าจะตั้งร้านกันเสร็จแล้วตอนนี้เรารอลูกค้าเข้าร้านไม่มีอะไรทำนั่งว่างๆกดจิ้มโทรศัพท์กดเข้ามาดูไลฟ์สดแอดมินได้ กดเข้ามาพูดคุยกันได้พี่พูดคุยกันได้ทุกเรื่องปรึกษาได้ทุกเรื่องเลย
Back number
ลงตลาดไหนดีตั้งราคาเท่าไหร่ back number มาตัวแรกเลยลูกค้า
สี่พันเก้าร้อยบาท
โอเค รายการนี้เป็นรายการโค้ดห้าศูนย์ห้ากางเกงสแล็กหญิงตัวนี้เก้าสิบโลป้ายโค้ดของเราเก้าสิบกิโลลูกค้าตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย บาท สี่พันเก้าร้อย บาทว่างสามลูกสุดท้ายรวมรีวิวมีรีวิวหนึ่งลูกและลูกใหม่อีกสองลูกสุดท้าย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ถูกมาก
มีลูกค้าถามหามาเมื่อเช้าวันนี้แอดมินลิสมาเปิดให้เลย เปิดให้เลยเป็นรายการแรกของช่วงบ่ายนี้เลย
นี่แถบข้าง
กางเกงสแล็ก อันนี้อะไรเอ่ยใช่ป้ายไหม พี่วิยดาวันนี้มีงานอะไรบ้างช่วงบ่ายนี้จะมีงานหมวกไหมพรมกระโปรงไหมพรม
พี่แพ็ค
แล้วก็เออ อุ้ยมีหนึ่งสองหนึ่งสองด้วย มีแจ็คเก็ตโค้ชชามัวด้วยพี่รายการ เค บี วี หนึ่งสองหนึ่งสอง แล้วก็นี่รายการแรกที่น้องเปิดอยู่ของช่วงบ่ายนี้ก็เป็นรายการโค้ชห้าศูนย์ห้ากางเกงสแล็กหญิงพี่ กางเกงสแล็กผู้หญิงตัวนี้เก้าสิบโล ตัวนี้เก้าสิบโล สี่พันเก้าร้อย บาท เก้าสิบโล สี่พันเก้าร้อย บาทจำนวนตัวประมาณสองร้อยห้าสิบบวกลบ
คุ้มมากเลย
ใช่จำนวนตัวเยอะมากคือตีให้ต่ำๆประมาณนี้นะพี่นะเรื่องจำนวนตัวเนาะ อ่ะพี่ฟ้าคำนวณต้นทุนให้ลูกค้าหน่อยลูกค้าควรขายราคาไหนดีขายลงที่ไหนดีลงตลาดขึ้นห้างไหม อะไรนะ
สองร้อยบวกลบค่ะ
สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
พูดคุยสอบถามได้นะลูกค้านะ
โอ้
ตกตัวละยี่สิบบาท
ยี่สิบเท่านั้น
เอวกระดุมเอวตะขอเอวยืดมีคละมีปนไปนะพี่นะตัวไหนเป็นเอวยืดยืดให้ดู ตัวไหนเป็นเอวยืดยืดให้ดู ไม่ยืด ทำไมทำทำไม
สวยจึ้ง
สวยจึงจริงป้ายโกดเก้าสิบโลลูกค้า ห้องน้ำแมวนะจ๊ะ ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ โลนะ ย้ำอีกทีหนึ่ง แพนด้าเดี๋ยวจะมี
เปิดจองวันจันทร์ค่ะ
เปิดจองวันจันทร์
ใช่ค่ะ
Back Number ครับ
Back Number มาอีกหนึ่งตัวลูกค้า
Back Number ค่ะ
Back Number มาอีกหนึ่งตัว
ตู้มาพรุ่งนี้
ตู้น่าจะมาพรุ่งนี้เหรอ เปิดจองวันอาทิตย์ไหมล่ะ
แล้ววันเสาร์ Golden Bear ครับ
Golden Bear
โกลเด้นแบ ร์
เนี่ยพี่
ผ้าใหม่นะพี่ตะวันว่าไหม
ใช่จ้ะ
สะอาดเลย
เค พี วี สามศูนย์หนึ่ง ยังไม่ได้รีวิวเลยพี่วันนี้ วันนี้น่าจะยังไม่ได้เปิดเนาะ วันนี้น้อง list งานมาคร่าวๆประมาณนี้ก่อน เนี่ยพี่รายการนี้โค้ดห้าศูนย์ห้าเห็นลูกค้าถามมาเยอะมากยังไม่มั่นใจในการสั่งซื้อเพราะว่าสินค้าของเราไม่มีรีวิววันนี้น้องเอามาเปิดให้แล้ว
Uniqlo ครับ
ยูนิโค
น้องเอามาเปิดให้แล้ว ของน่าจะยังลงไม่ครบไม่ไม่ครบไม่ไม่ครบพี่จีน น่าจะรอวันจันทร์ น่าจะรอวันจันทร์แต่น้องอัปเดตรายการให้อีกทีหนึ่ง อันนี้อะไร ตัวนี้เก้าสิบโลนะ สะบัดสะบัดให้เป็นทรงหน่อยตัวนี้เก้าสิบโล
เก้าสิบโลจำนวนเยอะมากอ่ะ
ใช่ต้นทุนตกตัวยี่สิบบาทลูกค้า ลงตลาดได้ขึ้นห้างได้ หรือแบบใครไม่รีบเลยอยากได้ราคาดีๆราคาสวยๆราคากำไรหน่อยก็สามารถไลฟ์สดได้
นี่ถ้ารีดแล้วมันสวยแน่นอน
แอปฟ้าแอปส้ม แอปทีทีได้หมดเลยลูกค้า ได้หมดเลยสวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ทุกทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับ ปาสวันแพร
เย้
เอ้
โคตรแก๊งอ่ะโคตรแก๊งอ่ะ
ยังเดอะแก๊งอ่ะ ตัวนี้ Uniqlo ครับผม
Uniqlo ครับ
ยูนิโคค่ะ
เนี่ยพี่งานกระดุมอย่างที่แจ้งเลยงานกระดุมงานตะของานเอวยืดมีคล้ามีปนไปแล้วก็แบรนด์ลุ้นได้แน่นอนพี่ป้ายโค้ดงานญี่ปุ่น
ใส่ ใส่ทำงานได้เนาะพี่ตะวันเนาะเพราะว่าสุภาพ
ใช่ทรงทำนาทำนาทรงทรงทำนาทรงทำงานออกเยอะเลย
ใช่
ทรงทำนา ตัวนี้ Global Work ครับ
มีทางเอลซามอกเอลตะขอ
ใช่ทั้งสม็อกทั้งตะขอมีปนมีคละไปพี่
กระดุ ม
นี่เดี๋ยวลงไลฟ์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวน้องรีบตัดคลิปแล้วก็ลงรีวิวในเว็บไซต์ให้เลย สำหรับรายการโค้ดห้าศูนย์ห้านะลูกค้า ย้ำอีกทีหนึ่งมีว่างเป็น รีวิวหนึ่งลูกแล้วก็ลูกใหม่ลูกใหม่อีกสองลูกนะพี่นะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวโชว์ให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวขออนุญาตโชว์เยอะนิดนึงนะพี่เพราะว่ารายการนี้ไม่มีรีวิว ฮะ ใช่ครับตัวนี้เป็นรายการงานญี่ปุ่นนะจ๊ะ ป้ายโค้ดญี่ปุ่นโค้ด เอฟ เจ เค ดับเบิลยู อี งานญี่ปุ่นจ้ะพี่งานญี่ปุ่นของทางโกดังเราจะมีสามป้ายนี้เลย นี่ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์เยอะนิดนึงโชว์เยอะนิดนึงเพราะว่ารายการนี้ไม่มีรีวิวเนาะ
เก็บทำรีวิวหน่อยนะคะ
เก็บทำรีวิวนี่ตัวนี้เป็นเอวยืดเชือกแบบนี้เอวยังดีอยู่
แบรนด์หลากหลายมีให้ลุ้นครับ Uniqlo คร
ไม่ไม่
ยูนิโค
ับ
Uniqlo ครับผม สอบถามพูดคุยกับแอดมินได้นะพี่นะ
ได้ครับ
ใครอยู่ที่ไหนตอนนี้ต่างจังหวัดยังหนาวอยู่ไหมโซนเหนือโซนอีสาน
Uniqlo ครับ
กรุงเทพปริมณฑลปทุมธานีตอนนี้คืออากาศค่อนข้างดี
ยูนิโค
ตอนเช้านี่หนาวหนาวเหน็บ บ่ายๆมานี่เริ่มร้อนละ ใช่ไหม ช่วงกลางคืนเนี่ย
มันอ้างว้าง
กี่องศายี่สิบองศาเลย
จริง
ยี่สิบองศาเลย
ใช่ไหม
นะประมาณสิบเก้ายี่สิบ
ปิดแอร์ตั้งแต่เที่ยงคืน
นี่เปิดพัดลมนอน
ก็ยาเย็น
พอดีไม่ได้เปิดอะไรเลย
ตื่นทันอากาศเย็นด้วยเหรอเรา
พอดีไม่นอน
เดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ
หน้า ซี เอฟ
นี่พี่ตัวนี้เป็นงานป้ายห้อยเห็นไหม
ใหม่ๆเลย
พี่จ๋ารับลูกรีวิวไปไหมลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ
อามาเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราปล่อยรหัส ซี เอฟ ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราโชว์งานให้ดูต่อเรื่อยๆนะ
รหัส ซี เอฟ ลูกรีวิว
งองู
งองูศูนย์สอง
อ่างองูศูนย์สองจ้ะลูกค้าใครอยากรับพิมพ์งองูศูนย์สองเข้ามา
เข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลย
ซาร่าครับ
ซาร่าค่ะ
อ่าผมลืมบอกรายการนี้ใครรับรีวิวงองูศูนย์สองผมส่งให้ฟรีนะ
จริง
ผมส่งให้ฟรีนะจ๊ะ
แม่จ๋าโปรส่งฟรีอ่ะคุ้มนะดีๆ
อ่า
ซอครับ
ซอค่ะ
โอเคตอนนี้มีว่างเป็นกระสอบใหม่สองกระสอบสุดท้าย ว่างเป็นกระสอบใหม่สองกระสอบสุดท้ายใครอยากรับพิมพ์งองูศูนย์สามเข้ามาย้ำอีกทีพี่ว่างสองลูกสุดท้ายนะ <coughs> แต่ว่าลูกใหม่ผมยังไม่ได้ส่งฟรีให้นะ นี่เปิดทำรีวิวให้แล้ววันนี้หลังจากที่ลูกค้าถามหามาเดือนกว่า ยังไม่มั่นใจในการสั่งซื้อแต่มีลูกค้าถามมาเยอะจริงแต่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำรีวิวลูกค้า
ยูนิโคค่ะ สภาพแบบเนื้อเนื้อ
นี่แต่ขออนุญาตเดี๋ยวโชว์ให้ดูเรื่อยๆเลยจนหมดกระสอบเลย นี่ตัวนี้ Uniqlo อีกแล้ว
Uniqlo ครับ
Uniqlo อีกแล้ว ยืนยืนอ่ะลูกค้างานญี่ปุ่นอ่ะ Uniqlo มาแน่ๆป้ายโค้ด
อุ้ยอุ้ย อุ้ยปอนเอาตัวนี้ปอนเอาตัวสีชมพูเอาตัวสีชมพูนี้
นี่คู่กันคู่กัน <laughs>
รู้กันรู้กัน
เอานี่คู่กันเลย
คู่กันสามคน
ตัวนี้ของเอิร์ธนะตัวนี้แบรนด์เอิร์ธนะจ๊ะ
ความวันแพ้
ลูกใหม่เหลือลูกเดียวนะจ๊ะ
ลูกใหม่ว่างหนึ่งลูกสุดท้ายเท่านั้นพี่ งานอะไรคะเพิ่งเข้ามารายการที่น้องเปิดอยู่ตอนนี้เป็นรายการโค้ดห้าศูนย์ห้านะพี่เป็นรายการ
จียูครับ
จิวค่ะ
เอ่อกางเกงสแล็กผู้หญิง กางเกงสแล็กผู้หญิงพี่ตัวนี้สี่สิบไม่ไม่ใช่ตัวนี้เก้าสิบโลเท่าไหร่นะ สี่พันห้าร้อย อ๋อ สี่พันเก้าร้อย ขออภัยจ้ะเละเทะไปหมด ตัวนี้เก้าสิบโล สี่พันเก้าร้อย บาทจ้ะพี่ตอนนี้ว่างลูกใหม่ลูกสุดท้าย
จียูครับ
จิวค่ะ
ว่างลูกใหม่ลูกสุดท้ายถ้าเกิดอยากรับพิมพ์งองูศูนย์สามเข้ามาได้เลยพี่ งานกระดุมงานตะขอเอวยืดมีค้ามีปนไปนะพี่นะ
อุ๊ย กลาหมู
แล้วก็เรื่องแบรนด์เรื่องป้ายพี่งานญี่ปุ่นลุ้นได้แน่นอน อย่างตัวนี้ ไม่ใช่ วางหนึ่งลูกสุดท้ายเด้อ หนึ่งลูกสุดท้ายเท่านั้น ใครอยากรับพิมพ์งองูศูนย์สามเข้ามาได้เลย
Uniqlo ครับ
ยูนิโคค่ะ
Uniqlo
นี่เป็นสมองหลัง
ใครอยากรับพิมพ์งองูศูนย์สามเข้ามาได้เลยพี่ เดี๋ยวขอโชว์แบบหมดกระสอบเลยกระสอบนี้ ขอโชว์แบบหมดกระสอบเลยคุณตัวนี้เป็นซับในกำมะหยี่ ตัวนี้เป็นซับในกำมะหยี่เอวยืดเอาหลุดมือ ซับในกำมะหยี่เอวยืดนี่ ประมาณนี้ละกันพี่ประมาณนี้ ฝากไว้ด้วยตอนนี้ว่างหนึ่งลูกสุดท้าย ว่างหนึ่งกระสอบสุดท้ายพี่โค้ดห้าศูนย์ห้า โค้ดห้าศูนย์ห้ากางเกงสแล็กผู้หญิงว่างกระสอบสุดท้ายนะ ตัวนี้เก้าสิบกิโลราคา สี่พันเก้าร้อย บาท เก้าสิบกิโลราคา สี่พันเก้าร้อย บาท แป๊บหนึ่งน้องแพรหลบแป๊บหนึ่งให้ดูงานในเรา นี่เห็นไหม เห็นงานไหมพี่ ขึ้นราว กางเกงสแล็กนะถ้าเกิดได้รีดคือเนี้ยบแน่นอนงานขึ้นราวสวยแน่นอน โอเค ประมาณนี้พี่ประมาณนี้ว่างกระสอบสุดท้ายฝากไว้ด้วย ฝากไว้ด้วย ต่อไปเป็นรายการอะไรดีเอ่ย เป็นรายการอะไรดีเอ่ย เฮ้ยอันนั้นสเวตเตอร์คอกลมเด็กเหรอ
อุ้ยตัวนี้ทรงสวยมาก
พี่พี่ถามหาหมวกไหมพรมยังอยู่ในไลฟ์ไหม พี่พี่ที่ถามหาหมวกไหมพรมยังอยู่ในไลฟ์ไหมจ้าวันนี้น้องรีบมาให้แล้ว น้องรีบมาให้แล้วพี่ เห็นพี่บอกว่าถามหามาอาทิตย์กว่าเลย ไม่มีโอกาสได้มาดึงดึงมาทำรีวิวนะพี่นะ กระโปรงไหมพรมหน่อยพี่สุวิชา กระโปรงไหมพรมมา โอเคหมวกไหมพรมยังไม่มากระโปรงไหมพรมมาก่อน กระโปรงไหมพรมมาเลยจ้า